เคล็ดลับนะคะการถวายสังฆทานยาค่ะเพื่อแก้โรคเวรโรคกรรมคุณคะ ท่านผู้ชมเจ้าขาวันนี้นะคะดิฉันมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันค่ะเรียกว่าเคล็ดลับนะคะการถวายสังฆทานยาค่ะเพื่อแก้โรคเวรโรคกรรมคุณคะโรคเวรโรคกรรมแปลว่าอะไรแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บที่หาสาเหตุไม่ได้หรือโรคภัยไข้เจ็บที่เรารู้สึกเจ็บออดออดแอดแอดเจ็บมีปัญหาหรือโรคลมเพลมพัดค่ะคนโบราณนะคะเรียกว่าโรคลมเพลมพัดเนี่ยอารมณ์แปรปรวนสวิงหรือเอาง่ายๆอยู่ในช่วงระหว่างที่เรารู้สึกว่าภาวะอารมณ์เป็นขาลงคุณขาชีวิตเป็นขาลงทั้งหมดแล้วต้องหาสาเหตุไม่ได้นะคะวันนี้ค่ะเรามาทำเคล็ดลับโบราณคุณขาซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมมีอะไรทราบไหมคะเป็นลักษณะของสังฆทานยาค่ะอาจารย์จะต้องเตรียมนะคะในส่วนของปิ่นโตค่ะในปิ่นโตมี3ชั้นหรือ5ชั้นนะคะในแต่ละชั้นจะมีหยูกยาตามที่เดียนเขียนค่ะคุณขาชั้น1ค่ะก็จะมียาแก้ปวดยาแก้ไข้ยาแก้แผลค่ะชั้น2นะคะเดียนจะมีในเรื่องของยาแก้อืดท้องเฟ้อต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของท้องค่ะส่วนชั้นที่3จะใส่ในเรื่องยาล้างแผลสำลีอะไรต่างๆค่ะส่วนชั้นที่4ยาบำรุงต่างๆส่วนชั้นที่5ค่ะเป็นยาแก้เจ็บคอยาแก้ไอต่างๆคุณขาแล้วเราก็เตรียมมาที่วัดค่ะนะคะเพื่อมาถวายสังฆทานยาให้กับพระภิกษุสงฆ์ค่ะซึ่งไม่ยากเลยคุณขาหลังจากทำแล้วนะคะเราจะเตรียมปัจจัยที่ลงท้ายด้วยเลข8ค่ะ8บาท88 บาทอะไรก็ตามแล้วแต่ที่คุณมีตามกำลังความศรัทธาหรือตามกำลังทรัพย์ที่คุณมีค่ะเติมด้วยเลข8วันนี้อาจารย์ใส่ไป108 บาทคุณขาไปพร้อมเราไปทำสังฆทานกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยตัวสังฆทานยาเนี่ยมีมายาวนานมากแล้วค่ะแล้วอาจารย์เนี่ยมีโอกาสเนาะในสมัยตอนวัยเด็กเนี่ยค่ะก็จะมีผู้ใหญ่หลายๆท่านหรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเนี่ยเขาเคยอธิบายเรื่องการทำสังฆทานยาให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำเป็นใบตองค่ะใบตองห่อแต่ละชั้นเนี่ย3ชั้นหรือ5ชั้นจะใส่หยูกยาต่างๆเพื่อมาถวายอย่างที่อาจารย์เกริ่นไปตอนต้นนะฮะว่าพอเราเตรียมทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยก็มาถวายองค์พระภิกษุสงฆ์ค่ะให้ท่านรับแล้วก็แจ้งท่านเป็นสังฆทานยาท่านก็จะรับแล้วก็ให้พรตามปกติถือว่าเสร็จพิธีในเรื่องราวต่างๆค่ะโอเคอาจารย์ขออนุญาตนะคะนี่คือสังฆทานยาครับ สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวตั้งนะโมสามอันนี้
สังฆทานานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาต
ปฏิคันหาตุ
ุ ธัม
อันเทินสาธุสาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุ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 
ตั้งใจกรวดน้ำ จันโทมาราโสยธา
สาธุค่ะ
โชคดีโชคดี
ค่ะ ท่านผู้ชมเจ้าขาเป็นอันว่าเสร็จพิธีค่ะในการทำสังฆทานยานะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสำหรับใครหลายคนนะคะอยากดูดวงตัวต่อตัวกับอาจารย์ค่ะหรืออยากจะให้อาจารย์ออกแบบโลโก้นะคะออกแบบลายเซ็นคำนวณตัวเลขเบอร์มงคลนะคะหรือดูฮวงจุ้ยคุณคะสามารถติดต่อได้นะคะตามคอนแทคด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ